พวกผมถือว่าค่อนข้างที่จะ ยากมากๆครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผม Kritsada Official นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่โรงเรียนลือคำหาร วารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ มาสอบครูผู้ช่วยนะครับ สังกัดสพทนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็มาเจอเพื่อนนะครับ ที่เรียนด้วยกันนะครับ ในมหาลัยนะครับ นี่นะครับ ตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือครับคนนี้ อีกคนครับ นี่ กำลังทบทวนนะครับ ความรู้ที่เคยร่ำเรียนมา ก่อนสอบนะครับหนึ่งชั่วโมงตอนนี้นั่งพักกันอยู่ รอสอบวิชาต่อไปนะครับ ก็ จากเมื่อวานนะครับที่ไปสอบมานะครับ ก็ปรากฏว่า ปรากฏว่าเป็นยังไงครับพี่มอส
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันนะครับ เวลา เวลาน้อยกว่าข้อสอบ <laughs> ดิ่งดิ่งไปประมาณสามสิบกว่าข้อนะครับ ก็รู้สึกเสียใจมากครับ พี่มอสทันไหมครับ
ทำไม่ทันเหมือนกันครับ
ทำไม่ทัน กี่ข้อครับ กี่ข้อ
น่าจะประมาณสิบกว่าข้อ
สิบข้อ ถือว่ายังมีโอกาสนะพี่มอสเนี่ย จาก พี่แมนครับ
ครับผม
ขออนุญาตสัมภาษณ์ครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานจากการทำข้อสอบ
ทำไม่ทันครับผม
ทำไม่ทัน
ครับ
กี่ข้อครับ
ประมาณหนึ่งแถวประมาณยี่สิบข้อครับ
หนึ่งแถวดิ่งซ้ายดิ่ง <laughs> ก็แต่ละคนก็ทำไม่ทันนะครับ
สายดิ่งเลยครับ
แต่ว่าผมค่อนค่อนข้างที่จะไม่ทันเยอะนะครับ ก็สามสิบนี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้ก็พอทำได้นะครับ ก็เป็นวิชาเอกนะครับ แล้วก็วิชาการศึกษา แล้วก็สุดท้ายก็เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษานะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอบถามนะครับว่า อ่า พี่มอสของเราเนี่ย ทำได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ จัดไป
เมื่อเช้านะ
ใช่
เมื่อเช้านะก็ ถือว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ให้ไปประมาณแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แปดแปดสิบน่าจะได้
อ๋อพี่มอสบอกว่าแปดสิบครับ ผมจะไม่พูดนะครับ ในส่วนของตัวผมเอง กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หกสิบครับหกสิบ
หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ครับ
พี่แมนบอกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะไปดูกันว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ
ผลออกมา <laughs> ผลออกมาไม่ไม่ผ่าน
และเดี๋ยวผมจะให้ดูผลประกาศออกมานะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งผมมั่นใจว่าผมตกภาคกแล้ว <laughs> ถ้ามีดวงนะครับ อาจจะมีชื่อโผล่ขึ้นมาให้มาสัมภาษณ์อาจเป็นไปได้ อ้าวจบแล้วบ่
เอ้า
อ้าวคลิปจบแล้ว มีอะไรอยากฝากถึงอ่า
เอาอีกแล้ว
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการไหมครับ ในการจัดสอบในครั้งนี้
ขอเวลาเพิ่มครับ
ขอเวลาเพิ่มใช่ไหม นอกเหนือจากนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ อืมพี่มอสบอกขอเวลาเพิ่มนะครับ พี่แมนครับมีอะไรอยากจะบอกกระทรวงศึกษาธิการไหมครับ
ครับผม ของง่ายๆนะครับง่ายๆครับ
อ๋อของง่ายๆใช่ไหมเกณฑ์โหดเกินไปใช่ไหม
อืมโหดมากเลย
เออเกณฑ์โหดมากเลยนะครับ ครับก็เป็นการสอบนะครับในการเปลี่ยนเกณฑ์ครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับสำหรับพวกผมนะครับ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่สำหรับพวกผมถือว่าค่อนข้างที่จะ ยากมากๆครับผม ครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง Kritsada Official สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม อ้าวมาบายบายบ่บ๊ายบาย